ลินลี่และเบนได้รับซองจดหมายหรูหราที่บรรจุแผนที่และปริศนาจากคุณยายวิลโลปริศนากล่าวถึงเสียงกระซิบแห่งป่ากระซิบและสมบัติที่รอคอยผู้ที่ได้ยินเพื่อนๆต่างรู้สึกทึ่งจึงตัดสินใจถอดรหัสเบาะแสและเริ่มการเดินทางของพวกเขา ด้วยแผนที่ลิลี่และเบนผจญภัยเข้าไปในป่ากระซิบอันน่าหลงไหลพวกเขาได้พบกับสัตว์พูดได้หิ่งห้อยเรืองแสงและพืชวิเศษที่ช่วยนำทางความลับของป่า ขณะที่พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่าพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่พัดมาตามสายลมเสียงกระซิบเหล่านี้นำทางพวกเขาโดยเสนอเบาะแสที่เป็นความลับเกี่ยวกับตำแหน่งของสมบัติระหว่างทางพวกเขาได้ผูกมิตรกับสัตว์ป่าที่ช่วยไขปริศนา เพื่อไปให้ถึงสมบัติลิลี่และเบนต้องเอาชนะความท้าทายต่างๆเช่นการข้ามแม่น้ำอันปั่นป่วนบนหลังเต่าผู้เป็นมิตรและการเอาชนะภูตป่าจอมซนที่พยายามหลอกพวกเขา ลึกเข้าไปในใจกลางของวิสเพอริงวูดส์เพื่อนๆได้พบกับวิญญาณโบราณแห่งป่าซึ่งเผยตนว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีตัวตนที่ส่องแสงแวววาวเพื่อพิสูจน์ความมีค่าของพวกเขาลิลี่และเบนต้องผ่านการทดสอบขั้นสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเลือกที่ยากลำบากเพื่อปกป้องความสามัคคีของป่า เมื่อผ่านการทดสอบวิญญาณโบราณได้นำลิลี่และเบนไปยังป่ามหัศจรรย์ที่มีต้นไม้อันงดงามตั้งตระหง่านอยู่รากของมันเผยให้เห็นหีบสมบัติที่ซ่อนอยู่ซึ่งเต็มไปด้วยอัญมณีที่เปล่งประกายและข้อความจากคุณยายวิลโลซึ่งอธิบายจุดประสงค์ของสมบัติ สมบัติไม่ได้มีไว้สำหรับความมั่งคั่งแต่เป็นของขวัญเพื่อปกป้องวิสเพอริงวูดส์และผู้อยู่อาศัยทั้งหมดลินลี่และเบนยอมรับความรับผิดชอบนี้และกลับไปที่หมู่บ้านพร้อมกับภูมิปัญญาที่เพิ่งค้นพบและมิตรภาพที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ลินลี่และเบนกลับไปที่หมู่บ้านที่ซึ่งพวกเขาแบ่งปันการผจญภัยอันเหลือเชื่อกับครอบครัวและเพื่อนฝูงและหมู่บ้านก็รวมตัวกันเพื่อปกป้องและอนุรักษ์วิสเพอริงวูดส์ เรื่องราวอันอบอุ่นใจนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของธรรมชาติภูมิปัญญาของผู้สูงวัยและคุณค่าของมิตรภาพเมื่อลินลี่และเบนค้นพบไม่เพียงแค่สมบัติที่ซ่อนอยู่เท่านั้นแต่ยังค้นพบสมบัติของป่ามหัศจรรย์และบทเรียนที่ถ่ายทอดจากป่านั้นด้วย